ปิงก็เดินไปรอรถเหมือนเช่นเคย แต่วันนี้ปิงกลับเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาวปิดหน้ายืนอยู่ข้างทาง ปิงรีบขยี้ตา พลางคิดว่าสายตาฝาดไป แล้วตั้งใจมองกลับไปที่เสาไฟต้นนั้น เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น ปิงรีบวิ่งไปหาป้าน้อย แล้วเล่าให้ฟังว่าตนเจอคนแต่งตัวแปลกๆ อยู่ที่เสาไฟตรงนั้น ป้าน้อยก็ชำเลืองมองตาม กลับเห็นเพียงแค่เสาไฟต้นเดียวเท่านั้น พร้อมจับต่อว่าปิงไป จะโกหกอะไรก็เอาให้มันพอดีหน่อย นี่มันกลางวันแสกๆ ผีเผลอมีที่ไหนกัน ปิงยังคิดว่าป้าน้อยต้องหลอกตัวเองแน่ๆ เลยไปดึงแขนชาวบ้านคนอื่นๆ มาดู แต่ทุกคนตอบเสียงเดียวกันว่า ไม่เห็นมีใครนะ แล้วทุกคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปิงยังคงเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่เดิม พร้อมกับฉีกรอยยิ้มให้ด้วยความสะใจ ปิงตกใจรีบวิ่งขึ้นรถ แล้วยังคงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่ปิงมาถึงมหาลัยให้เพื่อนๆ ฟัง แต่เพื่อนทุกคนกลับไม่มีใครยอมเชื่อ เหมือนเช่นป้าน้อย ปิงได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ ตกเย็นหลังจากเลิกเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ ปิงค่อยๆ เดินกลับเพียงลำพัง ก็เจอผู้หญิงผมยาวคนนั้นที่เก่าที่เดิม